การพ่ายแพ้แบบหมดสภาพต่อท็อตแนมฮอตสเปอร์คาลังโอลด์แทรฟฟอร์ด 3-0 เมื่อค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหล่นมาอยู่อันดับที่ 12 ของตารางพรีเมียร์ลีกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยมีเพียง 7 แต้มจาก 6 เกมแรก แน่นอนว่าผลงานที่น่าผิดหวังของแมนยูไนเต็ดนับตั้งแต่ออกสตาร์ทซีซั่น 2024-2025 ทำให้อนาคตของเอริก เทนฮาก เทรนเนอร์ชาวเนเธอร์แลนด์ กลายเป็นประเด็นใหญ่ที่จะต้องนำมาพูดถึงอีกครั้ง เขาควรได้รับโอกาสทำงานต่อหรือไม่ เทนฮากตกอยู่ภายใต้แรงกดดันอย่างหนักเมื่อฤดูกาลที่แล้ว หลังจากแมนยูไนเต็ดทำผลงานไม่สม่ำเสมอด้วยการจบอันดับ 8 ของลีก แต่การที่เจ้าตัวพาทีมคว้าแชมป์ FA คัพได้สำเร็จ นั่นเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้เซอร์จิม แรตคลิฟฟ์เจ้าของร่วมคนใหม่ ตัดสินใจให้อยู่ในตำแหน่งนี้ต่อไป อย่างไรก็ตามผลงานในเกมล่าสุดกับสเปอร์เรียกได้ว่าสุดย่ำแย่ที่สุด ทั้งในเรื่องของรูปเกมที่แม้เป็นรองแม้มีผู้เล่น 11 คนเท่ากัน และหลังจากบรูโน่ เฟร์นันเดส จอมทัพกัปตันทีมโดนไล่ออกแมนยูไนเต็ดก็ไม่อยู่ในเกมของตัวเองอีกเลย ตลอดครึ่งหลัง วันนี้เราจะมาเปิดมุมมองของเหล่ากูรูชื่อดัง ที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ฟอร์มการเล่นของนักเตะปีศาจแดง และอนาคตของเอริก เทนฮากกัน เริ่มกันที่แกรี่ เนวิลอดีตกองหลังตำนานแมนยูไนเต็ดได้ให้สัมภาษณ์ว่ามันเป็นหนึ่งในฟอร์มการเล่นที่ย่ำแย่ที่สุดที่ผมเคยเห็นมาภายใต้การคุมทีมของเทนฮากและนั่นกำลังแสดงให้เห็นถึงอะไรบางอย่าง มันแย่มากจริงๆ วันนี้ทำให้ผมตกใจมาก พวกเขาตกต่ำไปได้อีกแค่ไหน ขณะที่แฮร์รี่ เรดแนปอดีตกองกลางลิเวอร์พูลและสเปอร์ได้ให้สัมภาษณ์ว่า ผมมองไม่เห็นเลยว่าเขาจะรักษาตำแหน่งกุนซือของเขาไว้ได้อย่างไร เขาดูหลงทางไปหมดแล้ว และผมไม่รู้ว่าเขาจะพลิกสถานการณ์ได้อย่างไร พวกเขาควรพักได้แล้ว ผมไม่เห็นว่าเขาจะเป็นผู้นำทีมนี้ไปสู่ความสำเร็จได้อย่างไร ปัญหาเดียวคือ ผมไม่รู้ว่าใครจะเป็นคนที่เหมาะสมกับงานนี้ มันเป็นงานที่ยากมาก ด้านฟิลโจน อดีตกองหลังแมนยูไนเต็ดได้ระบุว่า ผมมองในฐานะอดีตผู้เล่น พวกเขากำลังดิ้นรนการเพรสซิ่งของพวกเขาไปถึงบอลช้าเกินไป และเปิดพื้นที่มากมาย เป็นเรื่องที่ยากสำหรับแมนยูไนเต็ดไม่มีนักเตะคนไหนที่ไม่ต้องใช้ความพยายาม พวกเขาอยากแสดงผลงาน แต่มันยาก แต่พวกเขาต้องหาทางกลับมาและจุดเปลี่ยนให้เร็วที่สุด ผู้เล่นต้องพยายามแก้ไขมัน แม้ว่าจะหมายถึงการพูดคุยระหว่างพวกเขากันเองก็ตาม แต่พวกเขายังอยู่ในช่วงที่ยากลำบาก และมีเกมที่ยากลำบากกว่านี้รออยู่ หลังจากจบเกมยังไม่มีการแสดงความคิดเห็นจากบอร์ดบริหารแมนยูไนเต็ดถึงอนาคตของเอริก เทนฮากและเจ้าตัวเองยังแสดงความมั่นใจว่าจะได้รับโอกาสทำงานนี้ต่อไป แต่จากภาพรวมทั้งหมด มันอาจเป็นช่วงเวลาที่นับถอยหลัง ของโค้ชวัย 54 ปีรายนี้เต็มทีแล้ว ขณะที่เว็บไซต์ goal.com รายงานว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องจ่ายค่าฉีกสัญญามากถึง 17.5 ล้านปอนด์หากตัดสินใจปลดเอริก เทนฮากออกจากผู้จัดการทีม เนื่องจากกุนซือชาวดัตช์เพิ่งต่อสัญญาเพิ่มอีก 1 ปีเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา สำหรับแมนยูไนเต็ดลงทุนไปกว่าเกือบ 200 ล้านในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่เก็บได้เพียง 7 แต้มจาก 6 เกมแรกในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้